ตัวนี้คือกีตาร์ Area นะฮะ เขาเขียนบอกไว้เลยว่า Retro Classic นะฮะ บอกอยู่แล้วว่าเป็นกีตาร์สไตล์ย้อนยุคนะครับ เสียงก็จะเป็นเหมือนกับวินเทจนะฮะ จะออก clean clean หวานๆ ไม่ได้ High Output อะไรนะฮะ ปิกอัพก็จะออกแบบธรรมดา Low Output นะฮะ เห็นปิกอัพนี้นะฮะ แต่เป็น single coil นะฮะ เป็นเหมือนกับแบบว่า เหมือนกับปิกอัพพวก พี เก้าสิบ ที่อยู่ในกีตาร์แบบรุ่นสูงๆนะฮะ แต่เป็น single coil แบบที่ตัวใหญ่นะฮะ จะไม่ไม่ไม่จี่มาก นี่คือ clean ใส่ reverb นะฮะ สังเกตว่าเสียงจะออกแห้งๆนะฮะ เนื่องจากอายุของไม้กีตาร์ตัวนี้น่าจะเกินสิบกว่าปีแน่นอนนะฮะ ดูแล้วนะถ้าเรามองดูดีๆนะฮะ จะเห็นว่าลักษณะสีของเขาเนี่ยคอเนี่ยจะออกแบบเหลืองแล้วนะฮะ เคลือบเคลือบมันจะมองออกว่าเป็นงานเก่าอ่านี่คือปิกอัพหน้านะฮะ ก็ผมลองมาปิกอัพกลางนะฮะเสียงจะไม่หนาเหมือน humbucking ทั่วไปนะปิกอัพล่างนี่แบบแหลมเลย ถ้าเราลองมาเล่นแบบเสียงแตกดูนะ ดูซิว่าเพลงนี้จะเป็นไงนะปิกอัพล่างนะลด volume นะเสียงก็จะ clean ขึ้นนะลดลงนะ